ตีมันเลย เอาแย่งกันแย่งกัน เอา เอาตบหัวมัน เอาตบหัวมัน อ้ายกับน้องเขา เฮ้ยบ่สบายอีกแล้วพี่น้องจะเป็นอีหยังเมื่อย เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน แม่นอนทั้งวันเลยวันนี้แม่ไม่สบาย ลูกว่าเกิดพี่น้องเอ้ย ได้เวลาแต่ปล่อยหมาออกบ้านก็จนว่าแทบสิคลานเอามื้อนี้บ่ได้เฝ้าหมา ปล่อยออกไปแล้วข้อยก็กลับมานอน จนหมาเคาะประตูบักแฮงเลยข้อยค่อยตื่น หือ หือ อ๋อเหรอกระดูกน้ำน่อง กระดูกมันมีขนมอยู่ในนั้นน่ะ สองอ้ายน้อง ข่อยเทิงหนาวเทิงไข้โอ้ยพี่น้องหมาก็หนาวหมาก็ร้อนเพราะหมา มันก็เป็น คนขี้ร้อนเนาะหมานี่หมา ขนมันเยอะมันก็ร้อน นอนกินบักส้มเบิดเกือบสองยวง <laughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วข้อยก็สินอนอีกเดะจักแม่นหยัง เป็นโรคขี้คร้านบ่ ตื่นขึ้นบ่เรือนหมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง ตื่นขึ้นบ่ลูกข้อยบ่เอากระดาษมาสีกเต็ม เอา <laughs> แจก เอากระดาษมาสีกเต็มเรือนแล้วก็ซะเสื้อผ้าข้อยออกมาเบิดข้อยก็งึดหลาย เสื้อผ้ารอซักอยู่ในตะกร้านะ มันเอามาเล่นเบิดพี่น้องหมาข้อย ข้อยตื่นขึ้นอ้อแม่นหยังน้อนี่วะ ลูกดื้อโพด <laughs> มีหมาเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย อยู่กับหมา คุยกันก็สิรู้จักภาษาหมา หมาก็รู้จักภาษาคนแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันซุมื้อทุกเวลาเลย เนาะ เนาะ เด็กหล่อเนาะ เด็กดีแม่ ใครเป็นเด็กดีแม่ หืม แม่ฟ้องแม่นั่นน่ะ หืม ตบหัวมันเลย ตบหัวมันเลย ตบหัวมันเยอะเร็ว ตบมันเลย เออ ตบมันเลย <laughs> ตบมันเลย ตบมันเลย ไอ้ตัวเล็กอ่ะ มันเว้ายากกว่าตัวเล็กน่ะ กลางคืนก็ต้องปูนอน ปูที่นอนให้นอนเด้พี่น้องเอ้ย ปูที่นอน ปูผ้า เอาหมอนให้ หมอนสำหรับที่แบบ เฮ็ดหมอนให้หมานะ ซื้อแบบนุ่มๆมาให้เขาคนละอัน เพราะเขานอนหมุนหมอนเด้พี่น้อง นอนเรียงกันกับคนนี่แหละ นะ ความลับครอบครัวเราใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใครนอนกับแม่มั่ง ใครนอนกับแม่ ใครนอนกับพ่อ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงในบ้านน่ะเนาะพี่น้อง จักสิให้เขาอยู่หม่องใดแล้ว เขาก็อยากอยู่ใกล้คนนั่นนะพี่น้องเนาะ เขาก็นอนเตียงเขานั่นแหละ เพราะว่าเตียงที่เตียงเก่าเรา เราไม่ใช้ เราก็ยกให้สัตว์เลี้ยงอะเนาะ แต่ก็นอนเรียงกันนั่นแหละ สามเตียง แต่ว่าสำหรับหมานี่ต้องเปิดพัดลมจ่อโลดพี่น้อง จ่อหน้าเขา แต่ข้อยนี่หนาวคักละ อยู่ในเฮือน หนาว ไม่ไหว แต่ก็ต้องตามใจหมา มันฮ้องแหล้ว บ่เปิดให้มันบางทีมันฮ้องโลดแหล้ว หมาขี้ฮ้อน ซั่วสิหน้าฮ้อนนี่ย้านบ่ออกจากแอร์อยู่ดอกพี่น้อง หมาข้อย แต่ว่าบ้านข้อยพี่น้อง ข้อยคิดว่ามันอากาศสิ ถึงอากาศสิฮ้อนปานใด ข้อยก็ว่ามันสิยังเย็นอยู่เด้ เพราะว่าเนาะ ช่วงเดือนปีที่แล้ว มันน่าจะเป็นมิถุนา ที่ข้อยเริ่มเบิ่งบ้านอะนะ เริ่มหาซื้อบ้านใช่ไหม ที่เขานัดมาดูบ้านนี้เนาะ ไอ้ที่ดินพื้นนี่บ่พี่น้อง โอ้ย หนาวจนขนลุกพี่น้อง พ่อใหญ่ที่ขายบ้านว่า แบบนี้อะ เงียบสงบดีพอไหม ว่าซั่น ถูกใจคุณไหม ว่าซั่น เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง เข้ามานี่ขนลุกเลย ทีแรกวังเวง ตอนที่ข้อยบ่ทันได้ตัดต้นไม้น่ะเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮือนนั่นเปล่าๆเนาะ เฮือนเพิ่นสร้างใหม่ๆ คนบ่อยู่บัดนี้ กลางป่าเนาะ เขาก็สร้างไว้แม่นบ่ล่ะ แล้วก็อันสร้างเสร็จแล้วเจ้าของบ้านเขาก็เสียชีวิตนะพี่น้อง สร้างไว้อย่างดีเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเป็นบ้านเนาะ ไม่มีบ้านเลยนะ เขาทำเป็นไอ้โรงซ่อมรถนะพี่น้อง เขามีธุรกิจส่วนตัวเขาพื้นแห่งนี้เนาะ และทีนี้เขาเพิ่งจะเอาบ้าน เขาทำบ้านเสร็จ บ่ได้อยู่ซ้ำตานี่แกเสีย เอ้อ บ่ได้ตดเด้อพี่น้อง อันเสียงดีดยางกางเกง น่ะ เย็นอีหลีบ้านหลังนี้ เดี๋ยวนี้แฮงคักละ อันฝนตกซุมื้อ บัดนี้มันเขียวขึ้นเบิดเนาะ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย ถึงแม้จะอากาศร้อน แต่ว่ามันบ่ฮ้อนอะพี่น้อง บ้านข้อยมันเป็นต้นไม้หลาย นี่ล่ะที่ข้อยเว้าให้ฟังเสมอว่า มันสิอากาศแบบมันสิมืด มืดอีหลี บ้านข้อยพี่น้อง มืดตึ๊บเลยน่ะ อากาศมืดตึ๊บ มืดเบิด เพราะว่าแสงสว่างมันเข้าไม่ถึงที่ดินข้อยเลยนะพี่น้อง แปลกจังว่าต้นไม้มันตายหลาย ข้อยว่าเด้ ข้อยเดาเอา บัดนี้พอข้อยมาอยู่ดีเด้นี่ ข้อยตัดออกหลาย อันแดดส่องมาหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าตรงที่ข้อยปลูกผักบ่แน่เด้อพี่น้อง ย้านแดดบ่ถึงอยู่ ปานแดนพิศวงอีหลีเด้อ ข้อยบ่ได้เว้าเล่น มืดอีหลี มืด มืดอึมครึมไปเลย เบิ่งจั่งใดก็น่าย้าน จั่งว่า พ่อใหญ่เจ้าต้องตัดต้นไม้ออกเด้ บ้านเฮามืดตึ๊บเตอเลย อีหลีพี่น้อง ตอนเข้ามาใหม่ๆ ยังว่าขนลุก จั่งว่ามาเบิ่งบ้านหลังนี้น่ะ มันด้วยความเย็นแบบเย็นเยือกเลยนั่นน่ะพี่น้อง บัดนี้สัตว์ฮ้องจ๊อยๆๆๆ เหมือนจักจั่นน่ะพี่น้อง เจ้าว่าน่ากลัวบ่ซั่น นี่เฮามาอยู่เฮาก็ฟ้าวดัดแปลงขึ้นมาให้มันไม่ดูวังเวงหั้นเนาะ